ฮะ
มึงอธิบายด้วย
อธิบายอะไร
อธิบายเดี๋ยวขั้นตอนอ่ะ
มันอธิบายแล้ว
ขั้นตอนการตัดขวด
ก็นี่ไงเขาดูเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
อยากเล่า
อ่ะ
<laughs> คนตัดขวดอยากเล่า มือสั่น จะสั่นทำไม
มันสั่นเอง
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
ใช้เวลาในการตัดประมาณสองนาที
สองนาทีอ่ะ
เอ้ยสามสิบแปดวิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูเดี๋ยวกูอ่านให้ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีอ่ะ
สั่นไม่ได้
จุดไฟปุ๊บ ตีว่าหนึ่งนาทีห้าวิ ดูที่มันใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะ
ยิ้มเลยเด็ก อ่า แล้วบอกลูกพี่ผมทำได้แล้วครับอย่างงี้ อ่า เบี้ยวนิดนึง
เบี้ยวนิดนึง
มันเบี้ยวมันไงมันต้องเบี้ยวแล้ว
ไหนก็เอา